แมนซิตี้พบแมนยู ส่องไลน์อัพผีแดงนัดชิง เอฟ เอ คัพ เอริก เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะนำทัพปีศาจแดงลงดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ปรับร่วมเมือง ในศึก เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เกมชิงดำฟุตบอลถ้วยเมืองผู้ดีอาจจะเป็นนัดสุดท้ายที่เทนฮากได้คุมแมนยูไนเต็ด หลังมีข่าวออกมาอย่างหนักในช่วงหลังว่าไม่ว่าผลการแข่งขันนัดนี้จะเป็นอย่างไรก็คงไม่ได้อยู่ทำงานต่อไปในฤดูกาลหน้า เทนฮากยืนยันแล้วว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ปราการหลังทีมชาติอังกฤษจะหมดสิทธิ์ลงเล่นนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพเนื่องจากมีปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อ ขณะที่ไทเรลมาลาเซียและลุคชอสองแบ็กซ้ายก็จะไม่ได้ลงเล่นเช่นกัน สำหรับ สิบเอ็ด นักเตะตัวจริงแมนยูไนเต็ดในเกมพบแมนซิตี้คงมีหน้าตาดังนี้ ผู้รักษาประตู องเดรโอนาน่านายทวารทีมชาติแคเมรูนจะได้ลงเฝ้าเสาแน่นอน กองหลัง ดิโอโก ดาโล ราฟาเอล วาราน ลีซานโดร มาติเนส และแอรอน วานบิซากา ดิโอโก ดาโลจะประจำการในตำแหน่งแบ็คขวาและให้แอรอน วานบิซากายืนแบ็คซ้าย ส่วนเซนเตอร์แบ็คลีซานโดร มาติเนสยืนคู่กับราฟาเอล วารานที่จะได้ลงเล่นนัดสุดท้ายก่อนอำลาโรงละครแห่งความฝัน มิดฟิลด์คู่กลาง กาเซมิโร่ และคอบบี้เมนู เกมนี้กาเซมิโร่คงไม่ต้องถอยลงไปยืนเซนเตอร์แบ็กจำเป็น โดยจะทำหน้าที่คุมแดนกลางร่วมกับเจ้าหนูคอบบี้เมนู สามตัวรุก อามัดดิยัลโล บรูโน่ แฟร์นันด์ อเลฮานโดกานาโช เทนฮากคงจะให้อามัดดิยัลโลลงลากเลื้อยทางฝั่งขวาหลังทำผลงานน่าประทับใจในช่วงที่ผ่านมา ขณะที่อเลฮานโดรกานาโชอยู่ฝั่งซ้ายส่วนบรูโน่ แฟร์นันด์คอยปั้นเกมตรงกลาง กองหน้า รัสมุดฮอยลุนจะได้ลงยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าต่อไป หลังเพิ่งทำประตูได้ในเกมปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกนัดออกไปชนะไบรตันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว